สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับพี่น้อง บรรยากาศแดดฝนมาแล้วครับพี่น้องนะครับเอาแห้งครับมื้อนี้พี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวทองครับโดยเฉพาะตัวแรกนี่เป็นงัวหัวหลุนสาวทองแหลกครับอยู่กับพี่ก้อยคนสวยคือเก่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้อยนะครับมื้อนี้บ่ใส่หมวกครับพี่น้อง
บ่ใส่หมวกค่ะ
ยอมลงทุนตากแดดมา
มังหันมันเคิมๆแต่พี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่
นำงัวมาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ประกันทอง2ตัวเนาะพี่เนาะ
จ้า
มาจากบ้านนาดี
หน้าดีค่ะ
ตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับว่าไปครับฝนสิมาก่อนพี่น้องเอ๋ยเบิ่งสาวทองแหลกก่อนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
บรามันลูกผสมหัวโล้นพร้อม
หัวหลนพร้อม
หัวหลุนพี่น้องนี่ครับท้องก็เจ้าอเมริกานะครับได้5 เดือนนะครับตัวนี้พี่ก้อยเปิดจักบาท
57,000 บาทค่ะ
57,000ครับเพิ่นรับรอพี่
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วรับแล้วเบิ่งแน่ตานั่น
ใกล้แล้ว นี่ครับพี่น้อง
รับเลยได้พี่น้อง
จมูกดำหัวหลุนนะครับเพชรเขาคีบหูดำนะครับนี่ใช้เชื่องแห้ง
บ่ดื้อเด้อจ้ะ
เชื่องแห้งพี่น้องอุ้ยราคานี่ส่งฟรีทำไร
ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านคือเก่าล่ะจ้ะ
เอาพี่น้องสูงร้อยเลยพี่
สูง140บวกลบค่ะ
140บวกลบครับเป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องท้อง5 เดือนประกันท้องกันปะ
ประกันทองประกันตำหนิค่ะ
ท้องกับเจ้าอเมริกาครับพี่น้อง วันที่ผสมครับวันที่26 มีนาคม 66กำหนดคลอด5 มกราคม 67ครับมีใบมีหลอดนะครับตรวจท้องเรียบร้อยนะพี่เนาะ
ตรวจทองเรียบร้อยจ้ะ
57พี่น้อง ผู้ใดมักงัวสไตล์อ้วนๆนะครับหนาๆลึกๆนี่ มีแต่สีนอน
นี่แต่สีนอนล่ะค่ะพี่น้อง
ผมจับได้บ่นี่ได้พร้อม
ได้ค่ะได้
โอ้หูแห้งพี่น้อง ปันจับอยู่หมองนั่งครับ
มาแต่เก่ามีแต่สิลาผลมาแน่
หูไหล
นะเพื่อสิจูดินแหละ
นุ่มกับสีเต้า
นุ่มกับสีเต้าจ้ะ
นุ่มสีเต้าครับเล็บข้อเท้าปกติครับเล็บหลังเอา ประกันทองประกันตำนี้ครับหนังหนาแห้ง สูง140ป่ะพี่เนาะ
ค่ะสูง140 บวกอยู่ดอกค่ะ
โอ้ยผมกับงาลายแตกขึ้นพี่ก็แตก
140บวก
เชิดขึ้นลูกเชิดขึ้น
ให้คุณลูกงาม
อยากนอน
ให้คุณลูก
พ่อเกาให้ ทองกับเจ้า อเมริกานะครับพอพันนี้ สนใจโทรมาหาพี่ก้อยได้ครับเป็นงัว หู้พี่น้องมันอยู่กับคนหลายหูแห้ง
หู หูค่ะหู
ถ้าเจ้าบายดู
บ่ดื้อจ้ะ
บ่ดื้อบ่ส้นบ่ยัง นี่ครับหัวหลุนเห็ดเขา เป็นสาวทองแหลกครับสูง140บวกลบกับหน้าคตกับ145คนแหละครับพี่น้อง เอามือนี่พี่ก้อยมีมาแบ่งกันพี่น้องโทรมาต่อโหลดนะครับเด้อ
ค่ะ
ห้อง57ย่านดับเบิลโทรแล้วโทรบ่โหลด
ย่านแต่บ่โทรค่ะโทรมาโหลดค่ะ
มาต่อกันจักบาทจะให้เท่าไหร่เนาะพี่มันวะเพราะว่าพี่ก้อย
แมนค่ะโปรดีๆมีด้วยค่ะพี่น้องมีโปรดีๆอยู่ซื้อง่วงวันนี้แถมต่อเงินต่อทองคู่หนึ่งค่ะ
เป็นในต่อเงินต่อทองแนวหอยเห็นปะคล้ายๆกับโมบาย
แมนค่ะ ต่อเงินต่อทองเรียกทรัพย์ค่ะ
เอาเดี๋ยวมันแถมให้พี่น้อง
แถมให้ค่ะ
หนูอยากนอนแล้วคนวะ นะครับเล็บกว่าเท่าปกติครับเอา57,000ห้อง
ห้องค่ะห้อง
ต่อรองได้ครับนี่
ต่อรองได้ค่ะ
จนหย่นทั้งสี่ครับอนาคตอ้วนน้าขึ้นครับพี่น้องเอาทองกับเจ้าอเมริกานะครับ5 เดือนประกันทองประกันตำนี้ครับหาทกทอนประกันจักมือพี่
15 มื้อค่ะ
15 มือ อ้วนหลายหูหลาย หูมันเตา
แม่นค่ะ
ผู้ใดมักยานง้อส้นตัวนี้แหล้วเนาะบ่ส้นบ่
ตัวนี้ล่ะค่ะบ่สนค่ะ มีแต่ดูเกาบ่เพิ่นนอนอย่างเดียวค่ะ
โอ้ยพี่น้องมึงหลังสิเอาแต่พญาพูด
ว่าแต่ดูเกานี่นอนโลด
ว่างใบได้เลยผลใบใหญ่ครับเลย
แม่นค่ะแม่นใบใหญ่ซ้ำใดหลังก็ใหญ่ซ้ำนั่นล่ะค่ะ
ปะยางโซ่จังหน่อยลูกปะ
ไป
เรียบร้อยแล้วตัวหูไรอุ่นน้ำลางงามเด้อพี่น้องหูนมสีเต่า ท้อง5 เดือนนะครับเป็นลูก
ไปลูกละ
สาวทองแหลปะจูงไปใช้กัน
ยางงามๆพี่น้องเบิง
ไปลูก ปวดมันหมู ต่อไปตัวที่2ครับ งัวทองตัวที่2นะครับทองกับเจ้าช็อกโกแลตครับ7 เดือนแล้วครับใกล้คลอดแล้วนะครับพี่กอยเปิดจักบาทครับ
เปิดไว้ 47,000 บาทค่ะ
47,000ครับสูงอะไรพี่กอย
สูง145บวกลบค่ะ
145บวกลบลูกได้ทองครับ
ลูกที่2จ้ะ
ลูก2ในทองนะครับเป็นบรามันลูกผสมครับท้อง7 เดือนล่ะ
แมนค่ะ
กับเจ้าช็อกโกแลตครับ วันที่ผสมครับวันที่28 มกราคม 66กำหนดคลอดที่31 ตุลา 66ครับเดือนตุลามีใบมีหลอดตัวทองอ่ะเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยค่ะประกันท้องประกันตำหนิค่ะ
ลำโตยาวดีครับ47ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับราคานี้
47 ค่ะหอหน้าบ้านคือเก่าละจ้ะ
พี่น้อง บ่ต้องเสียค่ารถเพิ่ม แถม เนี่ยก็ต่อเงินต่อทองให้
แมนค่ะ
นะครับว่างเดี๋ยวจะให้เบิ่ง <laughs> หูตัวละพี่ ว่าตัวละตัวหูพี่เนาะ
หูค่ะบ่ดื้อบ่ดื้อ บ่ดื้อจ้า
จมูกสีดำบ่สีบ่แวงคลิปหูดำครับหน้าโหนกงาม
เพิ่นห้องไห้ได้ไปอยู่น้ำไผเนาะ
<laughs> แมงวันตอมตาเพิ่น นี่ครับ นี่เล็บๆก็เท่าประกันทองเนาะ
ประกันทองประกันตำหนิจ้า
47,000ครับต่อรองกันได้
47,000
สูง145บวกลบครับฟันจับจุมองนั่งทับ เล็บข้อเท่าปกติครับนมสีเต่าเนาะ ลูกที่2ในท้อง
ค่ะ
เอาเชื่องเชื่องหูหูสี่ครับ เป็นงัวประกันทองนะครับเอาไปดุนลูกอีก2 เดือน
อีก2 เดือนค่ะกินน้องค่ะ
ครับเพศดำ
ลูกเพิ่นดินแล้วเด้อพี่น้อง
พ่วงหางดำ
ลูกเพิ่นดินแล้ว
ติดไม่เกาทุกตัวหูทุกตัว นะครับ47,000ทองกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสาน
ค่ะ
เนื้อหนังมันดีตัวพี่เนาะ
แมนค่ะแมน
นี่ควันจับจมูกนั่งครับ
มันก็ต้องกำลังทับเลย
ครับหน้าโหนกงามดี อยากย่างระบาดเอาย่างโซ่พอดี นี่ครับ47ต่อรองได้ นะครับสนใจกะโทรมาหาพี่กอยได้ราคานี้พี่น้องไม่ต้องเสียค่ารถเพิ่มครับ7
หน้าสวยค่ะหน้าสวย
เดือน นะครับเดี๋ยวพาไปบอกไปเบิ่งกันนี่ครับ อิหยังก่อนคือพี่
อัน
ต่อเงินต่อทอง
ต่อเงินต่อทองจ้ะพี่น้อง
แถมบ่พี่
แถมค่ะต่อเงินต่อทองเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ต่อเรียกทรัพย์จ้ะ
ซื้องัวแถมต่อเงินต่อทอง <laughs> พี่น้องตาหักดีปะ
ไปโชว์หน้าบ้านก็ได้จ้ะพี่น้อง
แถมมาพี่นี่
แถมค่ะ
มีโปรดีๆพี่น้องมาเลยคน นะครับงาม
ได้แน่นอนได้ต่อแน่นอนค่ะ
ได้ต่อแน่นอน
ไผ
ต่
สร้างงัวมันได้ต่อแน่นอน
องัวได้พร้อม
แมนค่ะต่องัวเนี่ยพร้อม
นะครับ
ต่อได้แน่นอนคือกัน
อยู่บ้านนาดีเนาะ
บ้านนาดีค่ะ
ตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมือนี้มีฝากพี่น้อง2โตนะครับประกันทองทั้ง2โตเลย
ประกันทองประกันจะมีทั้งสองตัวจ้ะ
หรือพี่น้องมีพ่อมีเงินกับเมาไปเลยมีราคาพิเศษ
แมนค่ะมีราคาพิเศษยกครูไปอยู่น้ำกัน
ลดได้หลาย ครับได้ต่อเงินต่อทองไปอยู่ร่วมกันพร้อมพี่น้อง
แมนค่ะ
ซื้อ2ได้4ครับมือนี้ <laughs> เบอร์ไลน์พี่กอยเบอร์โทรเลยเนาะ
087-514-0482 ค่ะ
Facebook แล้วครับพี่
Facebook กับอังเปาวัวซิ่งรถขนย้ายค่ะ
ครับพี่น้องโทรหาพี่ก้อยได้ครับมักตัวใดโทรมาต่อเอาหล่น
ค่ะต่อไหลเบิดมือละเพื่อนนี่เบิดคืนก็ได้ค่ะบ่ทันหอดคืนดอกอย่าให้มันหอดคืนซะ
ทอเบิดมือหล่นพี่น้องเอ้ย <laughs>
ปล่อยคลิปพี่จ้า10 นาทีต่อให้ได้เด้อจ้าเด้อ
แถมตัวเงินตัวทองในต่ออีดีครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพี่กอยขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ